มาดูกันครับว่า Constellation Energy บริษัทพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยไตรมาสล่าสุดเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ผลประกอบการของเขาจะบอกเราได้ครับว่าทิศทางของพลังงานในอนาคตกำลังจะไปทางไหน คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือในฐานะที่เป็นเบอร์หนึ่งด้านพลังงานสะอาดเนี่ยผลงานของเขาจะแข็งแกร่งสมชื่อหรือเปล่า ซึ่งตัวเลขต่างๆที่ออกมาในไตรมาสนี้ก็มีคำตอบที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ และนี่คือคำตอบครับ สามจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์ นี่คือกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุง หรือที่เรียกว่า adjusted อี พี เอส ซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลก จับตามองกันมากที่สุดเลยล่ะครับ มันบอกเราได้ว่าบริษัททำกำไรได้ดีแค่ไหน แล้วอะไรล่ะที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ แบบนี้ คุณโจโดมิงเกส ซี อี โอ ของเขาก็ออกมาบอกเองเลยนะครับว่า เราบรรลุหนึ่งในไตรมาสที่มีผลการดำเนินงานสูงสุดสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเรา ชัดเจนเลยนะครับว่าหัวใจของความสำเร็จในครั้งนี้ก็คือพลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันในส่วนแรกเลยไตรมาสที่แข็งแกร่ง เราจะมาดูตัวเลขเบื้องหลังเรื่องราวนี้กัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าผลงานของเขาดีขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองเทียบกับปีที่แล้วดูครับ ดูกราฟนี้สิครับ เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะ จากปีก่อนที่ทำไว้ สองจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ ปีนี้กระโดดขึ้นมาเป็น สามจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์ ถือว่าเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นสัญญาณบวกมากๆเลยครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันเติบโตได้ขนาดนี้คำตอบเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เป็นหัวใจหลักในการดำเนินงานของบริษัทเลยครับ มาถึงส่วนที่ สอง กันแล้วครับ ขุมพลังนิวเคลียร์และความเป็นเลิศในการดำเนินงาน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนความสำเร็จของเขาในไตรมาสนี้เนี่ย มันทำงานได้โดดเด่นขนาดไหน โห เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์แน่ ตัวเลขนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ นี่คืออัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ พูดง่ายๆก็คือ โรงไฟฟ้าของเขาเนี่ยแทบจะเดินเครื่องเต็มกำลังตลอดเวลา ไม่ได้หยุดเลย ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆในอุตสาหกรรมนี้เลยครับ แล้วพอมาดูภาพนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับจำนวนวันที่ต้องหยุดเดินเครื่องเนี่ยลดลงเกินครึ่งเลยนะ จากปีที่แล้ว ห้าสิบเจ็ด วัน เหลือแค่ ยี่สิบแปด วันในไตรมาสนี้ แน่นอนว่าพอหยุดน้อยลงก็ผลิตไฟฟ้าได้เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวครับ สรุปง่ายๆก็คือการลดเวลาหยุดเดินเครื่องลงได้มหาศาลนี่แหละครับ ที่ส่งผลโดยตรงให้บริษัทสามารถผลิตพลังงานสะอาด ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิกะวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียวในไตรมาสเดียว โอเค ผลงานปัจจุบันยอดเยี่ยมแล้ว แล้วอนาคตล่ะ เขามองไปข้างหน้ายังไง ในส่วนที่ สาม นี้เราจะมาดูกันครับว่า Constellation เขากำลังวางหมากสำหรับอนาคตไว้อย่างไรบ้าง Timeline นี้โชว์ให้เห็นเลยครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่สำคัญมาก ๆ ของเขา ตั้งแต่การเคลียร์ปัญหาคาใจมานานเรื่องเขื่อนโคโนวิงโกได้สำเร็จ ไปจนถึงแผนการเข้าซื้อกิจการใหญ่อย่างแคลพายที่จะมาเสริมทัพให้พอร์ตโฟลิโอพลังงานของบริษัทแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกในระยะยาวครับ ผลงานดี แผนในอนาคตก็มี ทีนี้มาดูเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันดีกว่า นั่นก็คือสุขภาพทางการเงินของบริษัท โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินกับกระแสเงินสดครับ ก่อนอื่นเลยคำว่ากระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow เนี่ยมันคืออะไร คิดภาพตามง่ายๆนะครับ มันคือเงินสดจริง ๆ ที่เหลืออยู่ในกระเป๋าของบริษัท หลังจากจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่จำเป็นหมดแล้ว เป็นเงินที่เขาจะเอาไปทำอะไรต่อก็ได้ จะลงทุนเพิ่มจ่ายหนี้หรือคืนให้ผู้ถือหุ้นก็ได้หมด ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีครับ มันบอกได้เลยว่าบริษัทแข็งแกร่งแค่ไหน ตัวเลขหนี้สินระยะยาวของบริษัทณสิ้นไตรมาส สาม อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อว่าเขามีแผนจัดการกับภาระหนี้สินตรงนี้ยังไง แล้วนี่ก็คือแผนของเขาครับ ชัดเจนมาก อันดับแรกเลยคือต้องรักษาเครดิตทางการเงินให้ดี จากนั้นก็เพิ่มเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งเป้าโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็มองหาการลงทุนใหม่ๆที่คุ้มค่า สุดท้ายก็คือคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้น เป็น step ที่ดูรอบคอบและสมดุลมากๆครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าบริษัทมองภาพรวมทั้งปีนี้ไว้อย่างไร ผ่านการปรับตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดของเขา การที่บริษัทปรับกรอบคาดการณ์กำไรให้แคบลงแบบนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณของความมั่นใจนะครับ จากเดิมที่คาดการณ์ไว้กว้างๆ ตอนนี้ขยับมาเป็นช่วง เก้าจุดศูนย์ห้า ถึง เก้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น เหมือนการบอกเป็นนัยๆว่า เราค่อนข้างชัวร์แล้วล่ะว่าจะทำได้ประมาณนี้ แล้วทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น ก็เพราะว่าธุรกิจฝั่ง commercial ก็ทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ยังคงเป็นพระเอกทำผลงานได้ดีเกินคาดอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีต้นทุนการดำเนินงานสูงขึ้นมาบ้าง แต่ภาพรวมคือแข็งแกร่งสุดๆครับ คำพูดของคุณโจโดมิงเกส ซี อี โอ ก็ตอกย้ำภาพนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าตอนนี้กระแสของพลังงานนิวเคลียร์ที่ทั้งสะอาดและไว้ใจได้เนี่ยกำลังมาแรงมากในอเมริกา ซึ่ง Constellation ก็อยู่ในใจกลางของกระแสนั้นเลย ก็น่าคิดนะครับว่าด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ และกลยุทธ์ที่วางมาอย่างดี Constellation Energy จะกลายเป็นผู้นำตัวจริงในการขับเคลื่อนอเมริกาสู่ยุคพลังงานสะอาดได้สำเร็จหรือเปล่า เรื่องนี้น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ